โตเนาะ มันคือสิปิด มันได้มาโดนแล้ว ได้มาหลายแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็เสยเนาะ เราเฮ็ดผิด เราผิดต่อหน้าที่เราก็เสยตั่วเนาะ ก่อน แต่พอมันบ่เห็นจักเทื่อเดะ ยายว่าอยู่ดอก บ่เห็น <laughs> นั่งหัวเราะคนเดียวนี่แหละ <laughs> นั่งหัวเราะเลย มัน มันเป็นจั่งใด มันคือ อั่น บ่เห็นดู๋แท้หึ มื้อนี้ยายไคแหน่อยู่เดะ ยายก็คิดอยู่เดะ เพราะว่ามันเคยได้อยู่นี่แหม เห็นเขาได้ก็ ก็ส่วนมากเขาก็จะได้แต่ว่า โอ๊ย ง่วงนอน ง่วงนอนเพิ่นว่านะ ข้อยบ่ทันได้หัวสุดซ้ำ มันฮอดแล้วชั่วโมง ก็ข้อยยังคันว่าบ่ตั้งค่ามันก็ได้มาหลายแล้วเดะ ไม่ได้หลายร้อยเลยเดะ ดาวก็ได้ ก็น่ามันจะได้ <laughs> เขาบ่คิดดอก เขาว่าโดยตรงเลย เขาบ่ทันได้คิด <laughs> เพราะว่ามัน มันไปหัวผู้เดียวบ่ว่าไผ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็เสยเนาะ เราเฮ็ดผิด เราผิดต่อหน้าที่เราก็เสยตั่วเนาะ มอแล้วเดะหั้น มอแล้ว มอสิได้ชั่วโมงล่ะ เว้าไปเบิด คุณแม่บุญมีก็ตอบกลับเนาะ ตอบกลับคุณเป็นคนที่เธอรัก ขอ ขอตัวก่อนนะครับ แม่ครับ ยายไม่รู้เหมือนกัน ก็ขอบคุณเด้อ ที่จะมีน้ำใจส่งดาวให้ ขอบคุณนะจ๊ะ มือเนาะก็มีแต่เรื่องมาหาเรา เดี๋ยวก็เรื่องนั้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ เดี๋ยวก็อันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้ มาตามหาเวลานะจ๊ะ สวัสดีจ้า อ้าว บ้าเข้าไป <laughs> เนาะ นั่งหัวเราะคนเดียวเนาะ ก็จะ อ้าว บ้าเข้าไป ที่ระบบไม่เขียน เออ <laughs> เขาไม่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเดะ โดนแล้วเดะบ่ได้เข้าไปเบิ่งมันจะมันจะเหลือบ่ซั้น <laughs> ว่าอั่นแต่เราก็บ่อันนี้ดอก ว่าบ่อยากเฮ็ดนำอั่นพวกอันนี้ล่ะ พวกยาเนาะ เรามันเฮ็ดก็อันตราย แต่เขาเจ้าผัด คันบ่ได้หัวก็อยู่บ่ได้ต้องหัวนะ คันว่าบ้าก็เออก็บ้า คันว่าคนดีเออก็ดี เนาะ เพราะว่าเรามัน บัดนี้ บัดนี้เขาแจ้งมาว่ามันส่งบ่ได้นะมื้อนี้นะ ส่งดาวส่งบ่ได้ว่าซั้น คนข้างบ้าน เบิ่งยายนี่เป็นบ้าแล้ว <laughs> หัวผู้เดียว หัวซักงักซักแงนอยู่ผู้เดียวแหม โอ๊ย จักแม่น <laughs> จ้า มาแล้วมาแล้ว แม่ใหญ่เขียนมาแล้ว แม่ใหญ่เขียนมาแล้วเบิ่งสวนยางแล้วไปเจ็บปูซั้นเขาว่า ยังบ่ได้ไปหมออยู่ <laughs> เป็นคนสบายเดะ แม่ ขอบคุณมาก ๆ เลย สู้ ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะแม่ แม่น ไปเลาะบ้านเลาะเมืองก็เพื่อสิอันนี้ โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมามีเวียกคือบ่มีเวียกเนาะ เฮ็ดงานคือบ่เฮ็ดงาน มันจ้า มา มา มาช่วยดันเวลาหน่อยเพื่อนๆ <laughs> เอ โอ้ หนูรัตดา เอ้า หนูรัตดา สวัสดีค่ะแม่เขียน สวัสดีจ้า สวัสดีไปตลาดจังวะเฮ็ดจั่งใดสิได้ไป เดี๋ยวพิจารณามื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นนะคุณ คุณยายออสกำลังรับชม สวัสดีจ้าคุณยายออส สวัสดีจ้า ทักทายจ้า คุณปัญจาจิตสวัสดีจ้า คุณบุญมี สบายดีไหมคะ คุณปัญ ทำไมมันส่งไม่ได้ บอกหน่อย อันแต่แต่ละ <laughs> เห็นแต่โดน แต่ว่าอันเว้านำยายก็ว่ายายไปบ่เป็นเนาะ ไปบ่ถึงหัวเราะ <laughs> หัวเราะ <laughs> หัวเราะคักโพด เข้ากลุ่มกันเฮ็ดเห็ด เฮ็ดเห็ดปลูกเห็ดเป็นกลุ่มใหญ่ พอตาก็บ่ได้เดะ เพราะว่ามันก็ง่ายคือยาก ยากคือง่ายหยังวะ มันก็เลย เป็นอันคือคะนะ สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีนะจ้า ขอบคุณ ขอบคุณที่มาเปิดดวง ห้าเหรียญจุด จุดเท่าไหร่ มันได้ ได้ห้าจุดสามสามจังซี้นะ เศร้าน้องจอยเอ๋ย พี่รัตดามาไม่เจอ โอ้ พ่อไม่จอม คุณปัญจาสวัสดีค่ะ คุณยายน้องไอน้ำท่วมคอสะพานว่าสิไปอยู่ <laughs> สิฮอดบ่มื้อนี้ <laughs> น้ำท่วมคอสะพาน <laughs> คันมันหายมันก็สิบ่ได้เท่านั้นตั่ว โอ้ หันก็ทักทายเนาะ ทักทายคุณ คุณบุญมี คุณแม่ลีปทุมกะ มาส่งกำลังใจ สวัสดีค่ะ ยายเขียน สวัสดีนะจ๊ะ คุณยายออส ยายออสมาส่งกำลัง <laughs> แม่บุญมี <laughs> เป็นคือข่อยอยู่บ่ <laughs> เงินตกหมู นะจ๊ะ คุณลุงอับทอง คุณพัฒพันธ์ก็ทักทายนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังเล่นได้ทั้งศาสตร์ทั้งเล่นจังใด คันบ่ซั้นบ่ได้ฮอดเข้าหาหมู่ ขอบคุณนะจ๊ะที่มีดาวมาให้ รักๆกอดๆค่ะแม่ ขอบคุณนะจ๊ะ หนูระดา ขอบคุณมากๆ พอย้ายขึ้น ย้ายขึ้นหันมันมันกายเนาะ น้องจอยเอ๋ยไปไหนเนาะ ยายเขียนไลฟ์จากพรเจริญนะจ๊ะ วันนี้ แล้วก็ตอนแรกนี่ก็ ก็บ่ายสามนี่ก็ไปชั่วโมงหนึ่งคือกัน ลายมือสิไปว่าคนดีจะว่า แต่ข้อยข้อยก็ยังว่าข้อยบ้าเนาะ <laughs> ไปหัวอยู่ผู้เดียว ยายไม่รู้เหมือนกัน ก็ขอบคุณเด้อที่จะมีน้ำใจส่งดาวให้ขอบคุณนะจ๊ะ น้องไออุ่น สวัสดีจ้า คุณยายน้องไออุ่น สวัสดีนะจ๊ะเรียบเลยจ้า โอ้เราส่งให้สิบดวงจ้า สวัสดีค่ะแม่เขียน สวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ แล้วก็ตอนแรกนี่ก็ก็บ่ายสามนี่ก็ไปชั่วโมงหนึ่งคือกัน ลายมือคุณเปรี้ยวเปรี้ยวส่งดาวให้แล้วนะคะยายค่ะ ตอบกับคุณแม่บุญศรีหน่อยจ้า ทักทาย สวัสดีจ้าตัวหนูแม่นว่าแม่นขึ้นเป็นอิหยังนี่ว่าแม่นขึ้นอิหยังนี่ สวัสดีค่ะ คุณปัญจา จิตวี คุณ คุณคุณเราจะใส่กระเป๋าแล้วก็ใส่ถุงเนาะไป เลี้ยงควายเลี้ยงหยังก็เอาไปนำจั่งซั้น แถวบ้านยายหั้น มัน มันก็ดีไปอย่างที่ว่ามันอยู่ป่าอยู่แต่ อั่น แต่มันก็เป็นแหล่งที่ คันบ่ได้หัวก็อยู่บ่ได้ต้องหัวนะ คันว่าบ้าก็เออก็บ้า คันว่าคนดีเออก็ดี เนาะ เพราะว่าเรามัน ทำไมส่งดาวไม่ได้ มัน มันมีเรื่อง เหตุฮ้อนสป เขา มันเสียงดังคักโพด